ทำนายดวง สิบสอง ปีเกิดกับผมซินแสน้อยครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ใครรุ่งใครโรดใครร่วงเป็นยังไงบ้าง เรามาฟังกันนะครับ ปีชวดครับ การงานการเงินต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับเพื่อนพ้องนะครับ พวกเดียวกันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ช่วงนี้ต้องบอกว่าการงานการเงินของคุณเนี่ยถือว่าดีนะฮะ แต่ว่าต้องพึ่งคนอื่นเป็นหลักเลยละครับ ไม่ว่าเป็นธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ ผมแนะนำฮะช่วงนี้ครับ ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับทางน้ำนะครับ หรือเกี่ยวกับที่มันเย็นๆนะจะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคนปีชวดเลยนะครับ ลองหาดูนะครับ ใครยังที่ไม่มีนะฮะ ก็ลองดูนะครับ รับรองว่าไปรุ่งและไปเร็วครับ ในเรื่องของความรักครับ ก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ ถ้าคุณจะหานะฮะ ช่วงนี้ก็ลองไปหาดูครับ หาตามสถานที่ต่างๆนะครับ ผมแนะนำเป็นพวกที่ติดแอร์นะครับ ไม่ใช่กลางแจ้งนะฮะ คุณอาจจะพบคนรักได้เลยนะครับ ในเช่นอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะครับ ในเรื่องของสุขภาพครับ ยังต้องระวังนะฮะ เรื่องนี้ต้องระวังไว้มากนะครับ ในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกครับ อันนี้ระวังไว้นิดนึงครับ หลายคนนะฮะมีปัญหามากในช่วงนี้ อาการอาจจะกลับมากำเริบอีกก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ไหว้องค์เทพเจ้าแม่กวนอิมครับ ลองหาดูครับ เจ้าแม่องค์อิมปางไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปางพันมือก็ได้ฮะ เป็นสิ่งที่ดีมาก ช่วยคุณได้เร็วมากขึ้นละครับ ปีฉลูครับ การงานการเงินบอกว่ามีโอกาสติดติดขัดขัดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ คุณอาจจะต้องพึ่งนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่คุณคุ้นเคยในการช่วยเหลือนะครับ ทำธุรกิจครับ แนวต่างๆนะครับ ในช่วงนี้แนะนำว่าแนวที่ยังทำได้อยู่ก็เป็นแนวเดิมๆ อย่างเช่นนะฮะ ปล่อยเงินกู้ครับ เงินกินดอกเบี้ยครับ เก็บอะไรที่กินนานๆ เก็บค่าเช่าแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก อะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินรวดเร็วแบบนี้ ถือว่ายังไม่เหมาะในการลงทุนนะครับ ลองมองหาดูดีๆนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ความรักก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนกันนะครับ ลองดูนะฮะ แต่นะครับคุณต้องอย่าขี้งกเกินเกินไปนะครับ เป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็จะมีโอกาสหาแฟนได้สำหรับคุณผู้หญิงครับ ต้องชอบผู้ชายที่เปย์นิดนึงนะฮะ จะดีมากๆเลยละครับ ในเรื่องของสุขภาพครับ ต้องบอกว่าสุขภาพช่วงนี้ก็นิดนึงฮะ ระวังเรื่องเกล็ดเลือดไว้นิดนึงนะครับ อาจจะมีเม็ดซีสหรืออะไรที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเป็นหรือวัยรุ่นอาจจะเป็นสิวมากขึ้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นครับ เกี่ยวกับระบบน้ำต่างๆ ทางเดินหายใจช่วยหมั่นตรวจสอบด้วยนะครับ ผมแนะนำไหว้องค์เทพในช่วงนี้กัน อา อาจจะไม่เป็นองค์เทพดีกว่านะฮะ เราไปทำบุญก่อนดีกว่านะครับ ทำบุญทำทานคนยากไร้แบบนี้ดีที่สุดครับ ปีขานครับ ปีขาเนี่ยบอกเลยว่าการงานการเงินมีสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ มีโอกาสรุ่งมากๆเลย ถือว่าเป็นโชคดีนะฮะ เติมเต็มคุณครับ ใครที่ทำงานอยู่ในบริษัทองค์กรต่างๆนะครับ มีโอกาสเติบโตได้สูงมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณจะทำงานนะฮะ ลองเลือกดูสมัครงานที่เป็นบริษัทที่มันค่อนข้างใหญ่หน่อย จะเป็นสิ่งที่ดีครับ ธุรกิจแนวไหนผมบอกเลยว่าเป็นแนวภาคที่ใหญ่นะฮะ เป็นแนวแบบขนส่งหรือจะขายอะไรต้องเป็นล็อตๆใหญ่ๆ จะดีมาก ฉะนั้นถ้าคุณขายของอยู่พยายาม ขายได้เป็นใหญ่ๆขายส่งแบบนี้จะดีกว่าขายปลีกนะครับในเรื่องของสุขภาพครับก็ให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะฮะสุขภาพที่คุณจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของไตนะครับการที่คุณกินอะไรต้องระวังนิดหนึ่งอย่ากินเค็มจนเกินไปหรือกินอะไรที่มากเกินไปนะครับแล้วก็ตรวจสอบนิดนึงครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเลือดลมได้เล็กๆน้อยๆนะครับลองตรวจสอบดูนะครับผมแนะนำให้ไหว้องค์เทพกวนอูเสริมไปในช่วงนี้ทีเดียวเลยครับรับรองว่ามีพลังในการทำงานมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ปีเถาะครับการงานการเงินบอกเลยว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะพอไปได้เอาแบบว่าคุณต้องตามน้ำเขาไปนะฮะใครที่ทำธุรกิจแบบไหน ช่วงนี้กำลังดังอะไรคุณทำแบบนั้นนะครับอย่าคิดจะแหวกแนวครับช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะครับมันจะมาเติมเต็มคุณได้แต่มันไม่ได้โตเร็วนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้มันจะโตเรื่อยๆแบบช้าๆไปเรื่อยๆธุรกิจเกี่ยวกับความงามนะครับสุขภาพนะครับหรือจะเป็นของกินที่มีประโยชน์มากๆจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับในเรื่องของความรักครับความรักก็มีโอกาสเติบโตเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับใช้ชีวิตชิลๆไปครับส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับบอกเลยว่าต้องขยันมากขึ้นพยายามมากขึ้นหลายเท่าถึงจะประสบความสำเร็จเรื่องนี้ครับในเรื่องของเทพเจ้านะครับผมแนะนำให้ไหว้องค์เทพนาจาครับจะได้ประสบความสำเร็จแบบเร็วๆไปรุ่งๆครับลองดูลองหาดูครับหาไม่ยากครับปีมะโรงครับการงานการเงินบอกเลยว่าช่วงนี้ก็มีโอกาสที่ต้องใช้จ่ายออกไปเยอะกว่าเดิมนะฮะแต่คุณจะเก็บอยู่ครับรับรองว่าสิ่งที่คุณได้มาคุณจะเก็บอยู่หมัดเลยครับในช่วงนี้ในเดือนนี้ครับฉะนั้นลองดูครับธุรกิจอะไรก็ได้ที่คุณทำอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งที่คุณได้มานะครับในการขายของผมแนะนำให้ขายแบบไม่แพงมากนะครับในราคาที่ย่อมเยาเป็นแมสเป็นตลาดนะครับแล้วคุณจะขายได้ไวได้เร็วแล้วเก็บเงินได้อยู่ลองคิดดูครับแนวไหนก็ได้ครับลองดูครับในเรื่องของความรักครับแน่นอนว่าคุณเหมาะกับคนที่อายุน้อยกว่าในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จมากกว่าครับถ้าคุณไปจีบสาวใหญ่หรือว่าแม่ม่ายหรือคนที่อายุมากกว่าหรือผู้หญิงผู้ชายที่อายุมากกว่ารับรองมีโอกาสแห้วสูงมากๆนะครับฉะนั้นไม่แนะนำเลยครับในเรื่องของสุขภาพครับให้ระวังระบบน้ำนิดนึงแล้วกันระบบท้องเนี่ยฮะอาจจะปั่นป่วนเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะกินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่าลองคิดดูนะครับระบบย่อยระบบท้องอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายก็หมั่นตรวจสอบนิดหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ไหว้องค์เทพเจ้าแม่ทับทิมครับช่วงนี้การทำธุรกิจถือจะรุ่งเรืองเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับปีมะเสงครับปีมะเสงบอกเลยว่าเดือนนี้การงานการเงินเป็นปัญหาที่คุณต้องถกเถียงปัญหาประสบปัญหาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับลูกค้าเองหรือว่าเจ้านายหรือว่าเพื่อนพี่น้องก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้ให้คุณเงียบๆเอาไว้นะครับแนะนำเป็นการฟังมากกว่าพูดนะครับธุรกิจที่เหมาะนะฮะอาจจะเป็นแนวที่ต้องถกเถียงกันนะครับคุณลองคิดดูว่าเป็นอะไรนะครับถ้าเป็นนักพูดหรืออะไรเนี่ยอาจจะเหมาะนะฮะแต่ถ้าเป็นธุรกิจการค้าเนี่ยก็ต้องเบาๆลงบ้างช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าใช้ประสบการณ์ดีที่สุดครับในช่วงนี้ครับความรักให้หยุดไว้ก่อนนะครับความรักช่วงนี้อาจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้คนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่งงานแล้วหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับคนที่ยังไม่มีผมคิดว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรครับในเรื่องของสุขภาพครับต้องระวังไว้เลยครับสุขภาพเนี่ยโรคเครียดโรคอะไรเต็มไปหมดนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าอะไรฮะเพราะปัญหาของคุณจะรุมเร้านะครับเริ่มเกิดจากตัวของคุณเองนะครับมันไม่ได้ปัญหาที่ใครครับที่คุณเองนะครับเป็นคนทำปัญหาทั้งหมดเองสุขภาพก็เลยถดถอยนะครับฉะนั้นก็หมั่นตรวจสอบรักษาสุขภาพชิลๆดีกว่าครับ ช่วงนี้ไม่ได้แนะนำให้ไหว้องค์เทพอะไรนะครับ ถ้าคุณจะทำบุญในการไปเที่ยวนั่งช้อปปิ้งก็ได้ ผมแนะนำแบบนี้เลยนะฮะ หรือนั่งสมาธินะครับ ทำบุญนั่งสมาธิแบบนี้ดีมากๆเลย ถ้าคุณทำได้ลองทำดูครับ ปีมะเมียครับ การงานการเงินบอกเลยว่าช่วงนี้ก็มีโอกาสเติบโตได้นะครับ ได้รับพลังงานดีๆมาธุรกิจที่คุณทำอยู่เลยทำอยู่ก็เติบโตไปได้เรื่อยๆครับ ก็คนที่ยังทุกข์ใจอยู่นะ ก็จะมีน้ำมาหล่อเลี้ยงในชีวิตนะครับ ทำให้เหมือนกับว่าคุณพอไปได้รอดไปได้ในช่วงนี้นะครับ ธุรกิจที่แนะนำนะครับ ผมก็แนะนำให้มัน balance กันนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของงานบริการนะครับ คุณต้องเน้นนะครับ แน่นอนคุณอาจจะขายของอยู่นะครับ เน้นไปที่งานบริการให้มันมากขึ้น take care ให้มากขึ้น ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จรอดไปได้ในช่วงนี้ครับ คุณที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าต้อง take care เยอะนะฮะ เอาเป็นว่าคุณที่มีแฟนอยู่แล้วต้องใส่ใจเขาเยอะ คุณอาจจะลืมได้นะครับ แต่ช่วงนี้ต้องกลับมาใส่ใจเขาเยอะๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็โอกาสก็จะยากนิดหนึ่งในการหาแฟนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณเจอคนที่ถูกใจแล้วก็พยายามมากขึ้นจาก สองสาม เท่าไปก่อนนะ อาจจะยังไม่ต้องจู่โจมเร็วรวดเร็วมากมายนะครับ พยายามไปเรื่อยๆก่อนนั่นเองนะครับ ชาวต่างชาติก็เหมาะนะครับในช่วงนี้ครับ เรื่องของสุขภาพครับ ให้ระวังนะครับนิดหนึ่งละกันนะ ในเรื่องของพวกเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ลองตรวจดูนะครับ ช่วงนี้คนปีมะเมียแนะนำนะครับในการทำบุญละกัน ทำบุญทำทานวัดไหนก็ได้ วัดไทยวัดจีนวัดฝรั่งแบบไหนก็ได้ครับ ให้คุณสบายใจเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยละครับ ปีมะแม่ครับ การงานการเงินช่วงนี้บอกเลยว่าประสบปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะ อาจจะขาดตอนบ้าง แต่สุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะ ทำมาแล้วทำต่อไปแล้วจะดีครับ สำหรับคนที่ยังหางานหาเงินอยู่เนี่ยนะครับ อยากหาอะไรใหม่ๆทำนะฮะ ต้องเป็นแนวที่เกี่ยวกับผู้คนนะ ผู้คนหรือว่าสัตว์ก็ได้นะครับ ที่ตกตะกำลำบากช่วยเหลือเขานะครับ จะดีมาก ลองคิดดูว่าธุรกิจอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือสัตว์และเราได้เงินด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เงินมากหรอก ก็คือเป็นค่าแรงเราในการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมาก และแม้กระทั่งค้าของเก่าในช่วงนี้ก็จะกลับมาดีขึ้นนะฮะ ลองดูได้ครับ ในเรื่องของความรักครับ ความรักก็เป็นสิ่งที่ดีไปได้เรื่อยๆครับ ความรักเก่ามีโอกาสกลับมานะฮะ บอกในช่วงนี้กลับมาแล้วนะครับ ฉะนั้นต้องคิดดีๆนะครับ ว่าคุณจะจีบคนใหม่หรือคนเก่า ถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ลองพากันไปเที่ยวสถานที่เก่าๆ และลึกความหลังดูครับ จะเติมพลังให้คุณได้อย่างดีครับ สุขภาพครับ ผมก็อยากให้ไปตรวจนิดนึงครับ มือไม้นะฮะ เส้นประสาทต่างๆ เช่นกันนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ เรื่องของความเครียดนะครับ ก็ลองมันตรวจสอบดูนะครับ <laughs> แนะนำไหว้องค์เทพครับ อันนี้ผมแนะนำไหว้เฮ่งเจียแล้วกันนะฮะ ลองไปหาดูครับ ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียสำคัญมากๆครับ ในช่วงนี้ลองดูเลยครับ แนะนำสุดๆครับ ปีวอกครับ การงานการเงินช่วงนี้มีโอกาสจ่ายมาก มีโอกาสเดินทางสูงนะฮะ ก็เหนื่อยนิดนึงแล้วกันนะฮะ คุณทำอะไรก็ต้องระวังไว้นะครับ แน่นอนว่าคุณต้องเดินทาง ต้องมีรายจ่ายอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางไปเลยนะครับ ยูทูบเบอร์ ทัวร์ โลกออนไลน์นะครับ ไกด์แนะนำ หรือว่าอะไรก็ได้ขนส่งออกไปเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ใครที่ยังไม่มีธุรกิจแนวนี้ลองหาทำดูครับ ในเรื่องของความรักครับ การเดินทางที่เหมาะนะฮะที่คนเหมาะกับเราเองนะครับและบอกว่าชาวต่างชาตินะครับ หรือคนที่ทำงานแนวแนวที่ไม่ได้อยู่กับที่นะฮะเหมาะกับเราครับ ลองหาดูครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณชอบนะครับในสไตล์แบบนี้แหละครับ เรื่องของสุขภาพครับต้องระวังเรื่องของเลือดลมเป็นหลักเลย การเดินเหินเป็นหลักเลยนะฮะระวังนิดนึงในเรื่องของพวกโรคปอดนะครับ เกี่ยวกับการหายใจทางเดินอากาศทางเดินหายใจแบบนี้นะครับ ก็ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ แนะนำไหว้องค์เทพนะครับช่วงนี้ผมก็ยังแนะนำเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปรางเนี่ยไม่แนะนำเอาเป็นปรางนี้ดีกว่าครับ ปางเหยียบมังกรนะครับ ถ้าคุณเจอปางนี้ให้รีบ ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานในการไหว้เลยครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีครับ ปีระกาครับ ปีระกาต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่า ติดขัดนิดนึงนะ มีรายจ่ายอยู่ บางคนที่ทำรุ่งเนี่ยก็จะรุ่งไปเลย บางคนที่จะติดขัดก็ติดขัด แต่ส่วนใหญ่อะจะติดขัดนะครับ เล็กๆน้อยๆ คุณต้องมีการแบบจะทำก็ทำไม่ได้ติดอะไรแบบจะไปไหนก็ไปไม่ได้ เหมือนกับจะได้ไปแล้วอ่ะ จะทำแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ทำทุกทีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาอยู่ ฉะนั้นธุรกิจการงานช่วงนี้ ทำเหมือนเดิมไปก่อน พักไปก่อนนะครับผม ในเรื่องความรักนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ทำตัวสบายๆนะครับ ก็เอาคนใกล้ตัวเป็นหลักนะครับ ใครอยู่ใกล้คุณ คุณอาจจะไม่ได้มองเขานะว่าในเรื่องของความรัก แต่เนี่ยเนื้อคู่คุณอยู่ไม่ไกลครับ ในเรื่องสุขภาพครับ ต้องระวังเลยนะฮะ เรื่องของปอดเกล็ดเลือดนะครับ อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะ ก็มันจะทำงานหนักในช่วงนี้นะครับ แล้วคุณอาจจะประสบปัญหาได้นะครับ ใครที่เป็นไข้หวัดไข้โรคอะไรพวกนี้เกี่ยวกับทางเดินหายใจครับ ให้ระวังไว้นะครับ ผมแนะนำให้ไหว้องค์เทพแบบนี้ครับ แนะนำให้ไหว้วัดก็ได้นะครับ วัดไทยนะครับ สักสามวัดนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากที่คุณคิดได้ในตอนนี้เลยนะครับ สามวัด ไปเลยครับ แล้วจะนำโชคให้คุณครับ ปีจอครับ ปีจอต้องบอกว่าช่วงนี้เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มที่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับ ก็นิดนึงฮะ ปีจอเนี่ยธุรกิจการงานเนี่ยต้องบอกว่าเออพลังเนี่ยไม่ค่อยมี ฉะนั้นผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้ทำธุรกิจเกี่ยวกับคนมาสั่งของเรา แล้วเราค่อยผลิตมาสั่งเรา เยอะๆครับ เป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ หรือธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยเช่าก็ยังพอได้อยู่นะครับ หรือสิ่งลี้ลับครับ จะเป็นสิ่งที่ดีสุดๆเลยครับ ความรักครับ ความรักก็จะเป็นแนวสองสีครับ จะเป็นเนื้อคู่ที่ดีมากในช่วงนี้ ผิวสองสีนะครับ หรือคนที่พูดได้มากกว่าสองภาษา นั่นแหละครับ เป็นเนื้อคู่คุณในช่วงนี้ตัวจริงเลยแหละครับ แต่ใครที่มีแฟนอยู่แล้วไม่เป็นไรนะฮะ ก็ใช้ชีวิตแบบสนุกๆครับ พากันไปเที่ยวหลายๆที่จะเป็นสิ่งที่ดีมาก เรื่องของสุขภาพครับ แน่นอนครับว่ามะเร็งเต้านมจะกลับมาได้ในช่วงนี้ให้ระวังเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ เนี่ยครับเป็นเรื่องหลักๆเลย ลองไปตรวจดูนะครับ แนะนำนะครับ องค์เทพที่คุณควรจะไหว้เลยคือเปากงนะครับ ไปขอพรอะไรก็ได้ครับ แต่คุณต้องซื่อสัตย์มากๆ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ปีกุลครับ การงานการเงินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนิดนึงอาจจะมีคู่แข่งนะครับ เราเราจะมีคู่แข่งมากขึ้นเยอะขึ้น เจอคนเยอะขึ้นนะครับ ทั้งดีและไม่ดี ฉะนั้นคุณต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณนั่นเองนะฮะ ก็ระวังไว้นิดนึงแล้วกัน ธุรกิจการงานนะครับ ก็อย่างสิ่งที่ทำอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะครับ เพราะว่า มันมีคู่แข่งเยอะนะฮะเราคงทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้นั่นเองครับหรือถ้าคนที่ยังไม่มีการงานนะผมแนะนำให้ทำธุรกิจเกี่ยวกับผู้คนนะครับหรือถ้าคุณมีแก๊งมีเพื่อนของคุณเนี่ยทำเป็นกลุ่มดีกว่าคุณทำคนเดียวนะครับในเรื่องของความรักก็ชิลๆนะฮะใครที่ยังไม่มีแฟนครับก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนละกันช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนครับคนที่มีแฟนแล้วก็พากันไปเที่ยวปกติครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับชิลๆได้เลยละครับในเรื่องของสุขภาพก็ระวังไว้นะสุขภาพนี้เหนื่อยนะครับระวังนิดนึงแล้วกันนะครับในโรคของทางเดินหายใจเนี่ยเป็นหลักๆเลยแล้วกันนะฮะแล้วพวกหน้าแข้งขาเนี่ยอาจจะโดนกระทบได้นะครับแต่คุณผู้ชายครับอัณฑะให้ระวังไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับแนะนำไหว้องค์เทพอันนี้ผมบอกตรงว่าไปวัดจีนทำบุญนะครับเป็นไฉสิงเอี้ยก็ได้นะครับหรือไทสวยเอี้ยก็ได้นะครับได้หมดเลยลองวิเคราะห์ดูแล้วลองดูครับนี่คือสิ่งทั้งหมดที่ผมกล่าวมาครับหวังว่าทุกคนจะนำไปปฏิบัติและพัฒนาตัวเองได้ในช่วงของเดือนนี้นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกับผมครับซินแสน้อยใต้คังสวัสดีครับ